ไม้ที่มีอาการยืดหาแสงมันเป็นแบบนี้นี่เองครับ สาเหตุก็เพราะว่าแสงน้อย เราเองก็ไม่ได้ขยับตำแหน่งของกระถาง ผลที่ได้ก็คือยอดของเขาลีบยาวเลื้อยแบบนี้เลยนะครับ ไม่อวบ บางทีบางครั้งต้นเอียงก็ดึงให้กระถางคว่ำกิ่งหักได้เลยครับ
ต้นโรสแมรี่ซาเลมต้นนี้เป็นต้นที่มีความหมายกับผมมากๆเลยครับ เพราะว่าพี่แยมบ้านสวนสาวนีปากช่องให้ผมมาเป็นของขวัญวันเกิด ตอนนี้ต้นก็โตมากๆแล้ว กระถางใบเดิมสารอาหารก็ใกล้ที่จะหมดเต็มทีแล้วครับ ผมจะเปลี่ยนกระถางพร้อมกับเพิ่มดินให้นะครับ ผมจะใช้ดินปลูกอร่อยห้าดาวนะครับ ดินตัวนี้เป็นที่รู้จักกันดีมากๆเลยในวงการกุหลาบนะครับ แต่ผมเอามาทดลองปลูกพวกสมุนไพรฝรั่งเนี่ยงามดีมากๆเลยอร่อยห้าดาวตัวนี้ทำให้ผมไม่ต้องหมักลดการจัดการไปได้เยอะเลยครับ
ดิน
ทำการปรับทรงต้นให้ตรงนะครับ ตุ้มดินข้างล่างอาจจะเอียงไปบ้างไม่เป็นอะไรครับ หลังจากที่ต้นได้ตำแหน่งแล้วนะครับ ทำการเติมดินลงไปให้เสมอขอบทรงต้นเดิมนะครับ เพื่อนๆ สำหรับในขั้นตอนนี้เพื่อนๆสามารถตัดแต่งกิ่งนะครับ ทำให้ฟอร์มเขาสมมาตรได้เลย หลังจากนี้เราจะมาทำการบำรุงด้วยปุ๋ยอินทรีย์ชิโร่พร้อมกับตัว Power Stone นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ชิโร่ผมจะใส่ลงไปประมาณสักสองช้อนโต๊ะนะครับ ต่อขนาดกระถาง สิบห้า นิ้ว ส่วนตัว Power Stone นะครับ ผมจะใส่ลงไปประมาณสักสองช้อนชานะครับ โรยบางๆบริเวณของขอบของกระถางครับเพื่อนๆ ก็ขอให้มีแค่ดินดี ปุ๋ยดีมีแร่ธาตุเพียงเท่านี้เองครับ การันตีได้เลยว่าต้นโรสแมรี่ของเราจะกลับมาอลังการกว่าเดิมแน่นอนครับ